สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดูเด็กน้อยไม่มีที่นอนกันค่ะ ดูนางกระป๋องนิดเดียว นางเข้าไปเบียดกันนอน โอ้ไข่อะไรมั่งคะลูกเนี่ย ไข่อะไรอยู่ในนี้นี่ลูก ไข่อะไรอยู่ในกระป๋อง ที่นอนออกกว้างหนูขึ้นมานอนในกระป๋องแม่ละคะ ยู ยูริ ยูริทำอะไรคะลูก ยูรินอนเฝ้าน้องเหรอคะ ดูน้องมันนอน น้องมันนอนในกระป๋องกัน ว่าไงคะ ไข่อะไรเนี่ย ไข่ต้มกับไข่เจียว นอนในกระป๋องกันอยู่อย่างเงี้ยลูก ยูก็นอนเฝ้าน้อง พี่ไว้ก็มาแอบดูน้อง พี่ยู พี่ยูคะ ขอบคุณแม่แม่พี่พี่เพื่อนเพื่อนทุกท่าน ที่ติดตามรับชมคลิป ให้หลานๆของพี่ยูนะคะ ขอบคุณค่ะ นอนกันสบายเลยนะเธอ ในกระป๋องตังแม่เนี่ย กลัวใครจะมาขโมยตังเหรอฮึ